เดี๋ยวอย่างแรกเลยเดี๋ยวผมไปตามหมอเขามาก่อนไอ้เหี้ย กูเดี๋ยวกูไปหาหมอก่อนแป๊บนึง สวัสดีทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะ หมอเอง กูหมอไงเหี้ยก็สวัสดีทุกคนนะ หมอไปยังเองกลับมาแล้ว นะครับ กลับมาทำไมกูก็ไม่รู้คือไอเด็กที่นั่นมันส่งมาฮะให้กูมานั่งเล่นเกมอีกแล้ว แล้วก็มานั่งเล่นเกมเดิมที่คุ้นเคยอีกด้วยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกูต้องมาเล่นเกมที่นี่อีกรอบนึงแต่ก็
ไม่จริงน้องน้องว่าไงพี่ก็ไม่ว่างั้นหรอกหมอ
แล้วทำไมเพลงมันดังจังเลยอะมันไม่กูไม่ชินเลย อย่างแรกเลยนะ เสียงเกมมันดังมากเลย เราเล่นล่าสุดไปมันดังขนาดนี้ปะวะไม่เสียงล่าสุดไปมันไม่ดังขนาดนั้นนะ มึงเข้าใจว่าคือเสียงมันไม่ดังขนาดนั้นอะมัน ไม่ดังขนาดนั้นอะคือคนเข้าใจปะเนี่ยเห็นปะเห็นนิ้วกูไหม นี่เอานิ้วกูไปแดกหนึ่งทีจากที่เราเล่นไปเมื่อตาที่แล้วเนี่ยนะคือ เคสที่เราผ่าตัดไปตรง corridor ไปนะครับผมคือ ตรงระหว่างทางเดินนะเราผ่าตัดระหว่างทางเดินเราเล่นจบแล้วรอบนึงรอบนี้เหมือนเคสจะหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าโรงพยาบาลปิดเขาไม่เข้าเราเลยต้องมาตัด ที่โรงพยาบาลที่โรงบนอะไรเขาเรียกว่ารถอะไรนะรถโรงพยาบาลแทนนะจ๊ะ เอาแหละไปดีกว่า กูไม่รอแล้วกันนะกูเริ่มเลยกัน ใช้ประสบการณ์การเป็นหมอที่จบจากนิเทศมาฉันเนี่ยจบนิเทศมาแต่ฉันก็มาเป็นหมอเนี่ยนะไม่มีทางหรอกไอ้เปรตสมควร สวัสดีครับ สวัสดีไอ้เค้กมึงอีกแล้วนะ มึงอีกแล้วนะ <laughs> เอาแหละกูจะไม่พูดเยอะแล้วกันนะเพราะว่าคนไข้ก็คนเดิมชื่อไอ้เค้กชื่อจริงชื่อเอกภพ ไม่บอกนามสกุลด้วยหรือเปล่ากูไม่รู้เหมือนกันแต่กูจำนามสกุลไม่ได้ เห็นบอกมีปัญหาทางจิต เอ้ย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  ไอ้เอ้ยเดี๋ยว ไอ้ ใครขับรถวะไอ้เทสป่ะเนี่ยไอ้เทสมันขับรถไปเนี่ย ไอ้เทสมันขับรถไปเนี่ยมึงขับดีหน่อยขับดีดีหน่อย ไอ้ โย เชี่ยการผ่าตัดที่เดี๋ยวใหญ่แล้วใหญ่แล้วเดี๋ยว ถ้าผม ไม่ เดี๋ยวไอ้เทสมึงขับรถดีๆดิเทส เจ็ดดิเด็กเจดิ ไอ้เทสเลยไม่ขับไม่รู้กูรู้อย่างหนึ่งแค่ว่ามึงขับรถเที่ยมากเดี๋ยวควักปอดก่อนควักปอดก่อนควักปอดก่อน ไป ปอดมึงไปเก็บข้างทางเอาแล้วกันนะกูไม่ <laughs> กูขี้เกียจเก็บแล้วมีดมึงอยู่ตรงนี้ยังไงเอาไป เอา อ๋อเหี้ยอ๋อเดี๋ยว ไอ้เทศมึงขับรถดีๆดิ อ่ะ ค่อยไปเก็บข้างทางเอามึงออกไปด้วยดิเอาออกไปเดี๋ยวกู ไม่ เอาขอโทษเค้กพี่ขอโทษพี่ขอโทษเค้กพี่ขอโทษเค้กกูจิ้มหน้ามึงก่อน <laughs> เอ๊ะ กูฉีดฟอร์มาลินกูฉีดฟอร์มาลินใส่หน้าน้องไอ้เดี๋ยวอย่า อะไรมันโดนวะเดี๋ยว เดี๋ยว มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ มึงฟังกูนะไอ้คนขับรถที่อยู่ข้างหลังกูเนี่ยมึงฟังกูนะกูขอผ่าตัดไอ้เค้กก่อนกูไม่รู้ว่ามึงคนขับเป็นใครกูไม่รู้จักด้วยแต่ว่าที่แน่ๆมึงฟังกูอย่างแรกเลยนะคนไข้จะตายหาแล้วเลือดอยู่ 1,700 ปั๊บเราจะตัดหัวใจนะผมไม่ได้รอไม่เร่งให้เสียเวลานะครับ ไม่เร่งให้เสียโอ้ยเฮ้ยอย่าแล้วเราจะเอา ไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์ เดี๋ยว บ้า หมอ ไอ้ เอาไป มาเดี๋ยวกูจะหล่นลงไปแปะ เชี่ย กูยังใส่หัวใจไม่เสร็จเลยมึงเอาเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยว logic เกมนี้คืออะไรคือแค่เอาหัวใจลงเอาแค่หัวใจลงไปแปะแบบอย่างเงี้ยแบบหัวใจโรยแบบซอยแบสอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เอาละ ไม่เสียเวลารอนะรอ quest รอเคสต่อไปเลยแล้วกันนะเนาะ อันนี้คือไต kidney transplant นะครับผมผ่าตัดเปลี่ยนไต บนรถนะครับผมคนไข้ก็คนเดิมเลยอีเค้กอีกแล้วนะครับ มา มึงอีกแล้วนะ ไอ้คนขับรถข้างหลังอะมึงขับดีๆนะรอบหน้าเนี่ย แต่กูว่ามึงไม่น่าขับรถได้ดีๆแน่ๆเลยกูดูทรงเนี่ยกูว่ามันต้องอะไรมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนอันนี้คือลำไส้นะทุกคนเห็นปะ กูกะไว้แล้วเชียวว่ายังไงเนี่ยมึงไม่น่าขับรถดีๆแน่ๆ อะไรไอ้ อ่ะ อ๋อ เขาบอกว่าขับ กูเชื่อแล้วว่าผ่าตัดบนรถเนี่ยมันผ่าตัดยากกว่า ในโรงพยาบาลอีก โอเค แล้วก็ ตรงไหนวะตรงอ้าวเดี๋ยวได้ อย่ากูบอก ขับรถดีๆหน่อย กระดาษจะกดจราจรไม่รู้ทำไมวะ โอ้ มาหนึ่ง ได้วะได้ยังวะเนี่ยเดี๋ยวมึงอันนี้ได้ยัง อ่ะฝากก่อน เดี๋ยว มึงนี่ตัดไปทางซ้ายหน่อย เอา มันจะไหลไหมเนี่ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งไหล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 หลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ก่อน หลบตรงนี้ก่อนหลบตรงนี้ ส่วนมึงเนี่ยมึงเก็บไปข้างทางก่อนเดี๋ยวค่อยพอผ่าตัดเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปเก็บข้างทางเอาที่ได้ เอามือติดซี่โครงมือติดซี่โครงเอา ครับ กูเป็นหมอ ที่จบนิเทศมาเข้าใจไหม กูเจ็บกูจบที่กูเจ็บ กูจบนิเทศมาแล้วกูต้องมาเป็นหมอเพราะหมอบนโลกนี้มันไม่มีแล้ว มีกูคนเดียวนี่แหละ อ่ะ หมอ ไม่เดี๋ยวผมจะตัดลำไส้ใหญ่ออกผมจะตัดลำไส้ใหญ่ออกเอ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมจะตัด อันนี้คืออะไรวะกระเพาะอาหารปะไอ้ที่เราโยนทิ้งไปเมื่อกี้นี่คือตับ แต่ว่า อันนี้ที่เราจิ้มอยู่เนี่ยคือกระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมันอย่างตัวนิดตัวน้อยเลยมึงดูดิเห็นปะ เดี๋ยว เอาฮู้ ลำไส้ใหญ่นะครับทุกคนนะ This is the ลำไส้ใหญ่นี่แน่ อย่ากูบอกให้ขับรถดีๆมึงไม่ฟังกูเลยชิบหายแล้วยา ชิบหายแล้วยาชาก็ไม่ยาชาก็ทำกูก็ทำหล่นอีกเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว ยาใจ ออกไปไกลเลยไปไกลหน่อย ผมจะหยิบมีดครับผมจะหยิบมีด หยิบ ไปไกลไปเอ้ยยาชายังอยู่ ยาชา ฟอร์มาลิน แม่ การผ่าตัดนี้มันจะ อ๋อยังอยู่ การผ่าตัดนี้มันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปอ่ะ โอเคครับผมจะทำการตัดไตออกแล้วนะจะตัดไตออกแล้วจะตัด ไต ออกหนึ่งข้าง ตัดไตออกอีกข้างหนึ่ง ตัดไตออกอีกข้างหนึ่ง ตัดไตออกอีกข้าง ตัดไตกูจะตัดไตตัดไต ตัดไตอ่ะมึงหลุดดิมึงหลุดสักทีสิ มันหลุดบ้างวะเฮ้ยมันหลุดยังวะเดี๋ยว ฟอร์มาลีนแป๊บนึง ฟอร์มาลีนช่วยเลือดหยุดไหลได้ แล้วก็ทำให้มึงตายหาด้วยเหมือนกัน โหไตดำมากเลยอ่ะอันฉี่ไปเยอะแน่ๆเลยเราเนี่ย เดี๋ยว กูว่ากูบอกไปหลายรอบแล้วว่าให้ขับรถดีๆไม่ฟังกูเลยไอ้นี่ หมอเอ้ มันไม่ ช่างแม่งแล้วเฮียกู เดี๋ยว เฮียเป็นหมอมือเดียวมึงใช้ชีวิตลำบากมากเลยเนาะกูอยากถามมึงจริงๆเลยว่ามึงเอา มึงทำอะไรใช้ชีวิตเนี่ยมือขวามึงหายไปไหน เอาไปเอาไตมือเอาไตข้างเดียวไปก่อนนะ เอาไตใส่ไตข้างเนี้ยมึงเอามานี่ มานี่มานี่ เอามานี่ <laughs> ทำอย่างนี้ก็ได้แหละทำอย่างนี้มันก็ได้เลยเนอะ โจ้เนี่ย ต่อไปนะครับผม ผ่าตัดสมอง นะฮะทุกคน ไป เอาละมึงอีกแล้วนะมึงเนี่ย มึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วนะมึงอีกแล้วเหรอ นี่แน่ มึงอีกแล้วสินะ โอ้ยเดี๋ยวโว้ แล้วฉันควรจะทำยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันมีวิธีที่ทำให้มันง่ายเดี๋ยวนะมันมีวิธีเดียวเท่านั้นน่ะ เจ็บนิดนึงนะน้องนะ ปอก บอกกูบอกแล้วเจ็บนิดเดียวปัง ปอก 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 เดี๋ยว ปอก กู อ๋ออย่า เดี๋ยวโอ้โหเลือดไหลเยอะมาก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 นี่แหละเอาป เจเดี๋ยวเอาค้อนมึงคาอย่างนั้นแหละค้อนมึงคาไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยว ขอฉีดยากัน ขอฉีดยาก่อนฉีดยาโอเคเรียบร้อย แล้วก็มาเคลียร์มึงต่อว่ากูควรจะเอาไงกับมึงดีเดี๋ยว สมอง กระหมองไหลแหละสมองกับ เชื่อมันแงะออกไม่ได้จริงๆว่ะเดี๋ยว เอาไอ้นี่มาช่วยดีกว่าไหมอ่ะ ปิ๊บ โอ้ โห องศานะองศาองศาองศา องศาองศาเท่านั้นคือคำตอบ เดี๋ยว โอ้ย โอเคพอ เก็บไว้ดีๆนะดีกว่า เก็บ ชิบหายแล้วมันปล่อยไว้อย่างงี้เหรออย่าละเดี๋ยว อย่าฟอร์มาลีนกูว่ะอย่าละเหี้ยต้องรีบทำให้เสร็จ ได้กูว่าแล้วมันไม่ง่ายอย่างงี้เดี๋ยว กูจะรีบทำให้เสร็จกูจะรีบทำให้เสร็จกูจะรีบทำให้เสร็จ เชี่ยเป็นหมอมันต้องเคลียร์กับเวลา เป็นหมอต้องเคลียร์กับเวลาเหี้ยกูจะทำคนไข้ตายแล้วเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว อ้าวโอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ อย่าละ โอเคเดี๋ยว ชิบหายชิบหายชิบหาย อ่ะ โอ้ กับเวลาเท่านั้น อ้าวหูยเกือบตายโอ้ โห ไอ้อะเล่นเลยโอ้ เชี่ย ใบจบหมอกูยังอยู่ดี ว่าเลยนะจริงๆแล้วกูไม่เคยมี จริงๆแล้วฉันเป็นหมอฉันเป็นหมอกำมะลอนอ่ะจริงๆแล้วผมเป็นหมอกำมะลอนอ่ะทุกคน หมอจริงๆเขาคงไม่น่าจะทำอะไรอุบาทอย่างนี้แน่ๆนะครับเวลาเขารักษาคนไข้อ่ะนะ เลือดเหลือ12มิลลิลิตรนะครับทุกคนนะ เลือดเหลือ12นะครับทุกคน12มิลลิลิตรนะทุกคนนะ12มิลลิลิตรนะทุกคนนะ มาครับทุกคน แหมเรานี่มีความสามารถรอบด้านกันจริงๆเลยอะแบบคือผมเนี่ยมีความสามารถในการผ่าตัดตั้งแต่